สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอนะครับวันนี้ก็มาถึงคิวของไพ่เบอร์ 15 แล้วนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับก็คือไพ่ The Devil นั่นเองไพ่ The Devil ครับก็คือไพ่ที่เรียกว่าไพ่ซาตานไพ่ปีศาจก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะซึ่ง The Devil นะครับมีความหมายที่ค่อนข้างจะ ออกไปในทิศทางที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ดีโดยสิ้นเชิงนะครับมันก็อาจ บางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ Devil เนี่ยมันไม่ดีมันมีความดีของมันด้วยเลยยังไงก่อนที่เราจะไปดูความหมายนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับย้อนกลับมาไพ่ The Devil นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยมันเป็นไพ่ซาตานนะมันเป็นไพ่ของปีศาจนะแล้วมันมีข้อดีอะไรตรงไหนยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูพลังงานของไพ่ The Devil ก่อนนะครับ ไพ่ The Devil ครับได้พลังงานของราศีมังกรครับ ถ้าดูจากตัวไพ่ครับเห็นแน่เป็นแพะนะครับจริงๆ ถ้าจะบอกว่าราศีมังกรเนี่ยจริงๆภาษาไทยเราใช้คำว่ามังกรมังกรหลายๆคนอาจจะไปนึกถึงมังกรอะไรที่เป็นเหมือนมังกรของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นนะที่เป็น โดยศัพท์ของฝรั่งก็คือดราก้อนนะฮะที่สามารถพ่นไฟได้แต่จริงๆเนี่ยถ้าตามรากศัพท์จริงๆเนี่ยเดือนมกราคมก็คือราศีมกรมกรก็คือจริงๆคือแพะทะเล แกะทะเลนั่นเองดังนั้นสัญลักษณ์ของไพ่ The Devil นะครับโดยมีอิทธิพลของราศีมกรเนี่ย หรือว่าราศีมังกรตามที่คนทั่วไปนิยมเรียกกันเนี่ยก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของ แพะนะฮะแล้วก็แพะเนี่ยนะครับจริงๆแพะก็เป็นสัญลักษณ์ของซาตานเหมือนกันเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจใน ของฝรั่งหรือว่าของทางยุโรปเหมือนกันนะครับ แล้วก็อิทธิพลของธาตุในไพ่ Devil นะครับก็เป็นธาตุดินนะฮะดังนั้นธาตุดินนะครับในราศีมังกร ของไพ่ Devil เนี่ยหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเป็นคนที่ยึดติดนะครับเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นคนที่เชื่ออะไรแล้วหรือว่ายึดอะไรแล้วเป็นหลักเนี่ยไม่ค่อยจะเปลี่ยนเท่าไหร่ตาม concept ของธาตุดินนะครับ ดังนั้นนะครับ ความรุนแรงหรือว่าการยึดติด การยึดมั่นถือมั่นของไพ่ Devil ของ ในอิทธิพลของธาตุดินของ Devil เนี่ยมันก็เลยที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสกว่าไพ่ใบอื่นหรือว่าอิทธิพลอันอื่นของไพ่นะฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าไพ่ Devil ครับมันจริงๆเนี่ยถ้ามองว่า concept ภาพรวมเลยมันคือไพ่กิเลสตัณหาการยึดมั่นถือมั่นการยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างจนแบบเข้าขั้นหน้ามืดตามัว ถ้าเป็นธาตุดินบางอื่นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ Hermit ใช่ไหมครับ Hermit ก็คือธาตุดินเหมือนกันแต่ว่าธาตุดินของ Hermit ก็คือการยึดมั่นถือมั่นในความดีครับแต่ถ้าในส่วนของ Devil ครับเป็นการยึดมั่นถือมั่นเป็นการหมกมุ่นเป็นการที่ฝักใฝ่สิ่งใดสิ่งหนึ่งจน หลับหูหลับตาจนหน้ามืดตามัวโดยไม่สน เขาเรียกว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมว่าอย่างเงี้ยนะครับไม่สนถึงความถูกต้องไม่สนถึงเรื่อง อะไรสักอย่างอะว่าอย่างนั้นนะฮะคือถ้าฉันอยากได้ฉันก็ต้องได้ฉันอยากเอาฉันก็ต้องเอาฉันอะไรฉันไม่สนสักอย่างนะครับไม่มองถึงเรื่องของมนุษยธรรมไม่มองถึงเรื่องความถูกต้องไม่ได้มองถึงใครทั้งนั้นนะฮะอันนี้ก็คือความหมายของ The Devil นะฮะคราวนี้เรามาดูภาพรวมของ The Devil ก่อนนะครับภาพรวม The Devil นะครับจริงๆมีสัญลักษณ์หลายอย่างมีเครื่องหมายหลายอย่างอยู่ในไพ่นั้นแต่ให้มองภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมของ Devil ครับจะเป็นสีดำใช้โทนสีดำโดย background นะครับสังเกตว่าบนหน้าไพ่เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่สีดำอย่างเดียว สีดำบนไพ่ครับสื่อถึงความมืดมิดสื่อถึงความจมดิ่ง สื่อถึงความมืดเหมือนเวลาเราไปเจอบ่อครับหรือว่าไปเจอเหวอ่ะคือมันมืดมันลึกจนแบบไม่เห็นก้นขนาดนั้นเลยนะครับมันบ่งบอกถึงจิตวิญญาณหรือว่าจิตใจของมนุษย์ที่มันความต้องการครับหรือว่าความอะไรสักอย่างที่มนุษย์ต้องการเนี่ยมันไม่มีลิมิตครับมันไม่มีข้อจำกัดครับ มนุษย์สามารถทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการนะครับสำหรับมนุษย์ที่หลงผิดนะไม่ใช่ว่าหมายถึงมนุษย์ทุกคนนะ สำหรับคนที่หมกมุ่นสำหรับคนที่หลงผิดหรือว่าสำหรับคนที่ต้องการอะไรบางอย่างที่มีแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนเยอะๆเนี่ยครับมันเปรียบเหมือนสีดำที่มันไม่มีก้นนะครับที่มันมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดนะครับมันเปรียบเหมือนกิเลสของมนุษย์นะครับมันไม่มี จุดสิ้นสุดนั่นเอง ถัดลงมานะครับเราก็จะเห็นบนหัวแพะนะครับบนหัวแพะนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือแพะเนี่ยคือสัญลักษณ์ของซาตานสัญลักษณ์ของราศีมังกรคือแพะทะเลถ้าสังเกตถ้าคนเคยเห็นแพะจริงๆนะครับเราสังเกตว่าตาเขาเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัว ตาเขาจะไม่เหมือนสัตว์ตัวอื่นนะครับมันก็เลยเขาก็เลยเอาสัญลักษณ์ของแพะเนี่ยนะฮะมาเป็นสัญลักษณ์ของซาตานก็อาจจะมีที่มาที่ไปอย่างนั้นก็ได้นะฮะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้สันนิษฐานเอาคนเดียวแต่ว่าในความเชื่อของชาวยุโรปนะครับหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยสัญลักษณ์ของแพะก็คือสัญลักษณ์ของซาตาน ดังนั้นก็มีการนิยมนะครับเอาหัวแพะเนี่ยนะครับหรือว่าลักษณะของตาของแพะหรือว่าทรงหัวของแพะนะครับมาเป็นสัญลักษณ์ของซาตานเป็นของปีศาจอะไรเงี้ยของ demon อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ย้ำนะครับย้ำความเชื่อตรงนี้นะครับจากเครื่องหมายบนหน้าผากนะครับเครื่องหมายดาวคว่ำนะครับบนหน้าผากของซาตานตนนี้นะครับมันคือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของซาตานครับมันเป็นลัทธิบูชาซาตานของ ชาวเพเกิลโบราณนะครับซึ่งชาวเพเกิลเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นเทพบาโพเมตนะครับบาโพเมตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็ขออภัยแล้วกันถ้าออกเสียงไม่ถูกนะฮะเพราะว่ามันแปลมาจากภาษาอังกฤษอีกทีนะฮะ เป็นเทพบาโพเมตครับของชาวเพเกิลเขาก็จะนิยมบูชาซาตานกันเพราะว่า เป็นเทพองค์หนึ่งนะครับที่ให้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของเรื่องเพศนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าความเชื่อของแต่ละคนแต่ละท้องถิ่นแต่ละศาสนาแต่ละท้องที่ครับไม่เหมือนกันดังนั้นชาวเพเกิลโบราณนะครับก็มักจะมีพิธีกรรมที่ว่าจะให้ชายหญิงเนี่ยมาร่วมเพศกันต่อหน้าสัญลักษณ์นี้ต่อหน้าซาตานเพื่อเป็นการบูชาเทพนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของคนโบราณดังนั้น ในส่วนของ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาซาตาน ตัวซาตานนะครับบนหัวเนี่ยจะเป็นรูปแพะนะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยจะลำตัวเนี่ยจะเป็นมนุษย์แล้วก็ มีปีกครับมีปีกเหมือนค้างคาวก็คือสัญลักษณ์ของซาตานนั่นเองนะครับคือภาพรวมทั้งหมดก็คือซาตานแน่นอนแล้วก็ซาตานตนนี้นะครับยกมือขึ้นก็คือเหมือนเป็นการอวยพรนะฮะสำหรับคนที่มาเป็นสาวกของเขาสำหรับคนที่มาบูชาเขานั่นเองด้านล่างของเขาก็จะเป็นขาเหมือนมีขนเหมือนแกะนะฮะซึ่งเท้านะครับก็จะมีกรงเล็บนะครับเหมือนมังกรหรือว่าเป็นสัตว์ในตำนานนั่นเองซึ่งบางตำราเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นเทพแพนนะฮะเทพแพนใน ปกรณัมของกรีก เทพแพนก็จะเป็นเทพที่หลงไหลไปเขาเรียกเทพแห่งสุราเทพแห่ง เขาเรียกเหล้าองุ่นนะดังนั้นเทพแพนสังเกตว่าเขาจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์แล้วก็จะชอบร่ำสุราชอบเมาทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนการมอมเมาเป็น ความสุขที่เกิดจากการมอมเมาอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับที่มาที่ไปของไพ่ยิปซีใบนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีที่มาที่ไปเยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้ผมก็รวบรวมมาจากหลายๆตำรารวบรวมจากหลายที่นะฮะแล้วก็ปกรณัมต่างๆเข้ามานะฮะแล้วก็ครับถัดมานะครับเราก็จะเห็นว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยฮะเป็นผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็เปลือยเปล่าทั้งคู่เปลือยเปล่าทั้งคู่แต่ว่าบนลำคอของสองคนนั้นนะฮะมีโซ่ล่ามอยู่ บนแท่นที่ว่าซาตานยังนั่งอยู่ก็บ่งบอกว่าสองคนเนี่ยนะครับได้รับการมอมเมาแล้วก็บนหัวของสองคนเนี่ย มีเขาอยู่ก็แสดงว่าสองคนเนี่ยปวารณาตัวเป็นสาวกของซาตาน เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการมอมเมาแล้วที่สำคัญนะฮะลองดูสังเกตว่าในส่วนผู้หญิงนะครับจะมีหาง เหมือนซาตานแต่ว่าหางเนี่ยจะเป็นองุ่นซึ่งในสมัยแต่ก่อนนะครับจะนิยมเอาองุ่นมาหมักเหล้า ก็มันหมายถึงเรื่องของการมอมเมาเรื่องของการที่ว่า นิยมในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนหลังของผู้ชายก็เหมือนกันนะครับก็จะมี เปลวไฟอยู่นะฮะซึ่ง มันเหมือนเรื่องของกิเลสเรื่องของตัณหาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความร้อนแรงมันแล้วก็มันจุดติดง่ายตัวซาตานเนี่ยก็พยายามเติมเชื้อไฟให้ตลอดนะครับดังนั้นนะครับในเรื่องของไพ่ The Death เนี่ยครับไม่ใช่ The Death สิ The Devil ไพ่ Devil นะครับ The Devil เนี่ยไพ่เบอร์15มันก็คือการลุ่มหลงมัวเมานะฮะ การที่ทำอะไรสักอย่างโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง ต้องการก็ต้องได้หรือว่าการมัวเมาโดยไม่สนสิ่งรอบข้างแต่ว่าต้นคลิปนะครับผมบอกว่าบางครั้งของไพ่ Devil นะมันก็มีส่วนดีของมันส่วนดีของมันก็คืออะไรครับส่วนดีของมันก็คือการที่เรามุ่งมั่นหรือว่าเราต้องการอะไรสักอย่างบางครั้งนะครับถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเลวร้ายหรือว่าเรื่องที่มันไปทำร้ายคนอื่นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ย การที่มีพลังของ Devil บางครั้งมันก็เป็นในแง่ที่ดีการที่ว่าการที่เราจะไปสู่จุดมุ่งหมายหรือว่าการไปถึงเป้าหมายอะไรสักอย่างบางอย่างนะครับเราไม่ต้องไปสนใจใครเรามุ่งหน้าไปถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเรามีความสุขกับมันเราก็ไปได้เต็มที่โดยไม่ต้องไปแคร์ใครไม่ต้องไปสนใจใครนะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดจากการกระทำที่ไปเบียดเบียนคนอื่นหรือว่าทำที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอันนี้คือสิ่งไม่ดีแต่ถามว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่แรงกล้าพอมีความมุ่งมั่นที่ มันมีพลังพอนะครับมันก็สามารถไปสู่จุดมุ่งหมายได้โดยไม่ต้องไปแคร์สภาพแวดล้อมคือไม่ได้สนใครครับไม่ได้ชะงักชะงันโดยที่ว่าไปฟังเสียงนินทาของคนอื่นหรือว่าคำตำหนิติติงของคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีดังนั้นไพ่แต่ละใบครับผมก็บอกแล้วว่ามีทั้งข้อดีและข้อที่เป็นข้อด้อยของไพ่แต่ละใบแต่ไพ่แต่ละใบครับมันเป็นพลังงานที่สะท้อนจิตสำนึกหรือว่าสะท้อนสถานะของคนคนนั้นออกมาแต่คราวนี้มันเป็นพลังงานที่ในด้านดีทั้งหมดมันไม่มีอะไรที่เป็นด้านดีทั้งหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นด้านแย่ทั้งหมดครับทุกอย่างมันอยู่ที่สติอยู่ที่ ความเข้าใจของคนคนนั้นที่สามารถที่จะทำให้เรื่องนั้นนะครับออกมาในเชิงที่มันดีได้เชิงที่สร้างสรรค์ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น concept คร่าวๆของไพ่ The Devil คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ ความหมายนะครับความหมายที่แฝงอยู่ในไพ่ The Devil ถ้ามองในเรื่องของการงานนะฮะการงานของคนที่มีอิทธิพลของ Devil เนี่ยครับมักจะไปในเรื่องที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นเรื่องที่มันเปิดเผยไม่ได้เรื่องอะไรที่มันต้องเก็บงำเรื่องอะไรที่มันต้องซ่อนเร้นเรื่องที่อะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่า คนที่สถานะเจ้าชะตานะครับที่อยู่ในไพ่ The Devil เนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปค้าของเถื่อนหรือว่าเขาไปทำอะไรผิดกฎหมายนะฮะบางครั้งมันอาจจะอยู่ในสภาวะที่เขากำลังลุ่มหลงหรือว่างมงายอะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับต้องดูภาพรวมแล้วกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเงินนะครับจะเป็นเงินที่เปิดเผยไม่ได้เงินที่มาจากการทุจริตนะครับหรือว่าบางครั้งเราอาจจะดูอาชีพการงานของบางคนบางท่านหรือว่าใครบางอย่างนะครับถ้าเกิด The Devil เนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่ามันอาจจะเป็นงานที่เปิดเผยไม่ได้เป็นธุรกิจสีดำเป็นธุรกิจสีเทาเงี้ยแต่จริงๆ The Devil นะครับมันก็เป็นธุรกิจ ที่บอกว่าเป็นธุรกิจเถื่อนมันก็ค่อนข้างจะตรงเลยนะครับก็จะเป็นธุรกิจที่เปิดเผยไม่ได้นั่นแหละหรือว่าธุรกิจที่ บ่งบอกใครไม่ได้นะครับห้ามใครรู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้ามาถึงในเรื่องของความรักครับไพ่ The Devil ครับค่อนข้างที่จะเป็นรักที่ลุ่มหลงรักที่งมงายดังนั้นมันก็จะคือความรักที่มันเปิดเผยไม่ได้รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการเป็นชู้การนอกใจหรือว่าการกระทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามแต่ว่าคราวเนี้ยฮะ คนที่อยู่ในอิทธิพลของ Devil เนี่ยก็คือ คุณธรรมนะครับหรือว่าเรื่องของความดีเรื่องของความถูกต้องเนี่ยนะครับ คือมันเอามาเป็นตัวตัดสินไม่ได้ละเอามาเป็นตัววัดไม่ได้ละครับดังนั้นคนที่อยู่ในอิทธิพลของ Devil นะครับ ส่วนมากนะครับถ้าจะรักจะชอบใครไม่ว่าเขาจะมีใครหรือว่าไม่มีใครยังไงก็ต้องเอามาให้ได้ยังไงก็ต้อง เอามาเป็นของตัวเองให้ได้มันคือการลุ่มหลงการงมงายครับไม่ได้มองถึงเรื่องความผิดความถูกเรื่องของมโนสำนึกไม่ต้องมองในเรื่องของกฎหมายไม่ได้มองถึงเรื่องความถูกต้องมันมีแต่เรื่องของความอยากความต้องการอย่างเดียวนะครับมันก็จะเน้นในเรื่องของโลกีดังนั้นถ้าในสื่อของเรื่องความรักครับมันก็คือรักที่เปิดเผยไม่ได้รักซ่อนเร้นนะครับการมีชู้หรือว่าการที่ไปมีคนอื่นอย่างนี้นะครับถ้าในเรื่องความรัก หรือว่าถ้าถามว่าในสถานะของคนคนนี้เป็นยังไงบางครั้งก็อาจจะเป็น จริงๆของ Devil เนี่ยมันก็คือไพ่ที่มี ถ้าเป็นไพ่ชุดใหญ่นะครับไพ่ที่สื่อถึงคนที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น third party หรือเป็นมือที่3หรือว่าเป็นเมียน้อยอะไรว่าอย่างนั้นตรงๆนะครับก็จะมีอยู่2ใบก็อาจจะเป็น High Priestess นะครับกับไพ่ The Devil นะครับก็จะมีอยู่2ใบเนี่ยนะฮะถ้าไม่ดูจากไพ่ชุดเล็กนะครับเพราะว่า2ใบเนี่ยก็จะมีพลังงานเยอะกว่าเขาหน่อยแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะฮะมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆก็ได้แต่ว่าเรื่องลับๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดีเนี่ยมันก็ต้องไปดูไพ่ประกอบอีกเหมือนกันนะครับเพราะบางอย่างเวลาไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ยฮะมันก็บ่งบอกได้ว่าเป็น เรื่องลับๆที่เปิดเผยไม่ได้แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องลับๆอย่างเช่นเรื่องลับแล้วมันดีบางคนอาจจะถามว่าเรื่องลับแล้วมันดีมันคือเรื่องอะไรบางคนก็อาจจะทำเป็นอาชีพตำรวจลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นสายลับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องไม่ดีซะทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูตามบริบทและดูไพ่ประกอบอย่างอื่นด้วยนะฮะคราวนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพครับไพ่ The Devil ครับจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์เรื่องของความลุ่มหลงดังนั้น ความเจ็บป่วยที่เกิดจากไพ่ Devil ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับ สุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับอาจจะเป็นเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์นะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องเพศก็คืออวัยวะภายในที่เกี่ยวกับเพศอย่างเช่นต่อมลูกหมากอย่างเช่นการผ่าตัดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องไป โรคทางเพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะฮะก็อาจจะเกี่ยวกับอวัยวะภายในที่มันเกี่ยวกับการกำเนิดหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับต่อไปก็ในเรื่องของอาชีพนะฮะเรื่องอาชีพก็เกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือว่าธุรกิจที่เราเปิดเผยไม่ได้นะครับตาม concept แต่ว่ามันก็อาจจะไปเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจกลางคืนอย่างนี้ก็เกี่ยวนะครับธุรกิจกลางคืนพวกผับพวกบาร์พวกเธคพวกอะไรนี้ก็ใช่นะครับหรือว่าธุรกิจอาบอบนวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือ concept ของไพ่ Devil นะครับหวังว่าไพ่ Devil นะครับถ้าเกิดว่าใครมีอิทธิพลของไพ่ Devil เนี่ยเราเอาพลังงานของการลุ่มหลง พลังงานของความงมงายพวกนี้ไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันก็ได้นะครับก็คือการที่ว่าคุณกำหนดเป้าหมายนะฮะแล้วคุณก็มาดูว่าสิ่งที่คุณลุ่มหลงสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณงมงายเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าคุณทำแล้วแล้วคุณ ใส่พลังให้มันเต็มที่นะครับแล้วก็ โฟกัสที่มันนะฮะโดยที่มองสภาพแวดล้อมนิดหนึ่งว่าเนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยที่คุณลุ่มหลงกับมันที่คุณงมงายเนี่ยมันไม่ทำร้ายใครมันไม่ผิดกฎหมายนะครับให้คุณเอาพลังตรงนี้ดึงมาใช้งานได้เต็มที่แล้วคุณก็จะไปสู่เป้าหมายได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในอิทธิพลของไพ่ Devil มากขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ